ช่อง3คอนเฟิร์มแล้ว สรยุทธคืนรังแน่ หลังได้พักโทษพ้นเรือนจำ 14 มีนาคมนี้ เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ รายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ช่อง 3 ได้มีการรายงานข่าว นายสรยุทธ สุทัศนจินดา เข้าเกณฑ์ได้รับการพักโทษ และจะออกจากเรือนจำวันที่ 14 มีนาคมนี้ ซึ่งนายสรยุทธจะต้องเข้าอบรม โครงการโคกหนองแห่งน้ำใจ และความหวังก่อนออกจากเรือนจำ และจะต้องติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัว รวมทั้งต้องรายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติตามนัด โดยนายกรรชัยกำเนิดพลอยได้กล่าวถึงกระแสข่าวที่นายสรยุทธจะไปทำงานที่อื่นนั้นไม่เป็นความจริง ด้านดร.อิสรากำธรเจริญได้กล่าวเสริมว่านายสรยุทธเคยบอกไว้ว่าถ้าได้ออกจากเรือนจำวันรุ่งขึ้นจะมาสถานีแต่จะเริ่มงานเมื่อไหร่นั้นยังไม่ทราบแต่ทั้งสองคนยืนยันว่านายสรยุทธจะกลับมาทำงานที่ช่อง3แน่นอน